นานารีบออกตัวสวนกลับกลางไลฟ์ไม่เคยติดหนี้โอซาแวงไม่รู้ว่าพูดเรื่องอะไรค่ะ
รู้มานั่นแหละ ก่อนมีเรื่อง
ก่อนมีเรื่องมีราว
แต่จริงๆนะไอเคยรู้เจ็ดปีก่อนแล้วค่ะ
อุ้ย
เดี๋ยว
อุ้ยพี่โอซาเลิศนะเนี่ย
ดานานานา
จริงเหรอ
จริงค่ะ
วิ
อุ้ย
จะรู้นานแล้วค่ะ
เจ็ดปีเลยเหรอ
เดี๋ยวไอไปอยู่ตรงนู้น
เออ
แล้วก็ไม่ได้คุยนานแล้วค่ะ ประมาณสองปีแล้วไม่ได้คุยค่ะ
เอ้าเหรอ
ดานานาจบกลับบ้านแล้วค่ะขอบคุณค่ะทุกคน
เหรอโอ้ยใจเธอจะทำอย่างนี้กับสายโซเชียลของเราไม่ได้เลยนะเธอจะมาปล่อยอย่างนี้แล้วทำไมอย่างเงี้ยฉันช็อกอยู่นะ
ใช่แต่ไม่อยากโอเคจบจบดานานานาดานานานา
จบ มีคนบอกว่าขอนิทานเจ็ดปีก่อนอ่ะเดี๋ยวรอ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 เขาบอกว่าโอซาพี่โอซาห้ามกลับบ้านค่ะเอ๊
ทำไมสิคะ
พี่โอซาห้ามกลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้
แต่จริงๆรู้เจ็ดปีก่อนนะ แต่ไม่ได้พูดเป็นเงียบมาก
เล่านิทานหน่อยค่ะ
แต่ตอนนี้แบบโดนอะไรนะคะ
อ๋อ sorry นะ
เธอคือ
sorry นะ
เขาก็รู้
เธอคือผู้มาก่อนการ
มาไอไม่อยากพูดแบบเยอะมากอะแต่ไอจะพูดแบบไอจะรู้นานมากแล้วค่ะ
แค่นี้ว่ารู้มานานมากแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ได้คุยแบบนานแล้ว ใช่ แต่เพื่อนทุกคนรู้แล้วค่ะ ใช่
เหรอ
ใช่
ฉันรักมากเลยอ่ะ อันนี้มีคนชมว่าสวยนะวันเธอทายความรักว่าคนชมสวย <laughs> ขอนิทานด้วยอย่างเงี้ย
แต่ไม่ไม่ต้องพูดเยอะดีกว่า แต่ต้องพูดแบบนี้ it's just like that's enough ใช่ใช่ปะ
จบแล้วพอ
That's enough. I just need to say that like the only thing I want to say is that in seven years I cried and I was upset, but I have now moved on to a much better person.
อืม
Translate ค่ะ
จะบอกว่าเมื่อเจ็ดปีที่แล้วก็เคยร้องไห้เสียใจผิดหวังใดๆแล้วตอนนี้ก็คือ move on แล้วก็ขอไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกแล้วเลย
ประมาณนี้ค่ะ
อยากใส่ใจ
ไม่ได้ร้องไห้
อยากใส่ใจเลยอ๋อ
ไม่ร้องไห้ ร้องไห้ทำไม
อ๋อเอาเป็นว่าวันนี้นะคะก็
หลังจากที่กลายเป็นประเด็นดราม่ากรณีโอซาแวงค่ะออกมาเผยถึงเพื่อนคนหนึ่งแม้ไม่เอ่ยชื่อแต่ทุกคนก็พุ่งเป้าไปที่นานาไรบีนาโดยระบุว่ารู้เรื่องเมื่อเจ็ดปีก่อนและก็ไม่ได้คุยกันมาประมาณสองปีแล้วไม่อยากพูดเยอะเพราะทุกอย่างมันจบไปแล้วเคยร้องไห้เสียใจเพราะผิดหวังแต่ตอนนี้ move on เลยขอไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกแล้วส่วนโอกาสกลับมาคุยกันอีกครั้งเจ้าตัวเผยว่า no thank you ไอรู้จักคนเยอะแต่ไอมีเพื่อนที่ดีน้อยมากเพราะฉะนั้นมีเพื่อนน้อยแต่คุณภาพดีกว่ามีเพื่อนเยอะซึ่งล่าสุดนะคะเมื่อคืนนี้ค่ะล่าสุดระหว่างไลฟ์ขายของนะคะดีเจบอยเพื่อนสนิทนานาค่ะได้ถามเจ้าตัวว่าวันนี้มีอะไรจะพูดไหมพร้อมเปิดรูปในมือถือที่มีรูปโอซาแวงไลฟ์สดเมื่อวานค่ะยื่นให้นานาถามว่าพูดถึงข่าวนี้ได้ไหมซึ่งนานาก็ยอมพูดยอมเล่าค่ะ ต้องให้ความเป็นธรรมอย่างหนึ่งว่าการพูดเขาไม่ได้ออกชื่อเขาก็ไม่ได้พูดชื่อแต่ทุกคนก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นนานาแล้วแหละถ้าเขาพูดถึงนานาก็ต้องออกตัวก่อนแต่ถ้าเขาไม่ได้พูดถึงนานาก็ต้องขออภัยด้วยแต่ถ้าเขาพูดถึงนานาตามที่ทุกคนเข้าใจแบบนั้นนานาก็อยากจะบอกว่าวันนี้นานาเองกับคุณโอซาแวงสำหรับนานาไม่เคยมีอะไรกันในส่วนตัวจริงๆและทางคุณโอซาแวงไม่เคยมาคุยกับนานาว่ามีปัญหาอะไรตอนนี้นานาเชื่อว่าทุกคนมุ่งไปประเด็นเรื่องเงินนานาก็อยากจะบอกว่านานาไม่ได้มีหนี้สินอะไรที่ติดค้างกับคุณโอซาแวงเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรื่องที่เขาสื่อเป็นเรื่องอะไรเพราะคุณโอซาแวงไม่เคยมาคุยอะไรกับนานานะคะถ้าบอกว่าเราไม่ได้คุยหรืออะไรก็ตามนานาอาจจะไม่ได้คุยบ่อยในช่วงนี้แต่ครั้งสุดท้ายก็ยังมีคุยบ้างในช่วงผ่านๆมาแต่สำหรับนานาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคุณโอซาแวงเลยไม่มีเลยจริงๆค่ะ
เป็นไปอะไรยังไงอ่ะเล่าให้ลุงฟังด้วยแล้วเล่าให้คนที่เขากำลังชมอยู่อะฟังด้วย แล้วก็ขีดเส้นใต้คำว่าต้องเป็นเรื่องจริงด้วยนะคะนะฮะโอเค
โอเค
รู้เรื่องเนาะอ่ะตามนั้นอ่ะเชิญพูดค่ะแม่
ก็ ถ้าให้พูด ตรงนี้นะคะสำหรับสำหรับเรื่องประเด็นของ เอ่อเพื่อนที่
เพื่อนที่กำลังเป็นข่าวอยู่ในตอนนี้
ที่พี่ อ่าแล้วก็เพิ่งพูดถึงนานาไปอะไรเงี้ยค่ะคือคือเอางี้ต้องต้องให้ความเป็นธรรมอย่างหนึ่งว่าการพูดอะเขาไม่ได้ออกชื่อเนาะเขาก็ไม่ได้พูดชื่อหรืออะไรเงี้ยแต่ทุกคนอาจจะเข้าใจว่า ตรงนี้มันน่าจะเป็นนานาแล้วแหละก็จากจากที่พี่บอยเอาข่าวให้ดูอะไรเงี้ยค่ะก็ ถ้าเขาพูดถึงนานาอันนี้ต้องออกตัวนะถ้าเขาไม่พูดถึงนานาก็ ก็ก็ก็ต้องขออภัยด้วยแต่ถ้าเขาพูดถึงนานาตามที่ทุกคนเข้าใจแบบนั้นนะ นานาก็อยากจะบอกว่าวันนี้นานาเองกับ กับคุณโอซาแวงเนี่ยนานาไม่เคย มี สำหรับนานานะอันนี้ต้องบอกสำหรับนานาส่วนส่วนส่วนตัวนะคะนาไม่เคยมีปัญหาอะไรกัน ใน ในส่วนตัวจริงๆแล้วก็ แล้วก็ไม่ทราบว่า ไม่เคยมีทางคุณโอซาเองไม่เคยมาคุยกับนานาว่า มีปัญหาอะไร แล้วก็ถ้าไปพูดถึงเพราะตอนนี้นานาเชื่อว่าทุกคนก็มุ่งไปประเด็นเรื่องเงินเนาะก็นานาก็อยากจะบอกว่านานาเองก็ไม่ได้มี หนี้สินหรือว่าไม่มีอะไรที่ติดค้างอะไรกับคุณโอซาแวง นะคะเพราะฉะนั้นก็ อันนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรื่องที่ที่เขาสื่อมันคือเรื่องอะไรเพราะว่าตัวโอซาเองก็ยังไม่เคยมาคุยอะไรกับนานานะคะแล้วถ้าบอกว่า เรา ไม่ได้คุยกันหรืออะไรก็ตามนานาก็อาจจะไม่ได้ อาจจะไม่ได้คุยบ่อยในช่วงเวลานี้แต่ว่าครั้งสุดท้ายก็ก็ยังมีคุยกันอยู่บ้างในในในที่ผ่านๆมาแต่ถามว่า สำหรับนานานะนาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับโอซาเลยไม่มีเลยจริงๆค่ะ
โดยประโยคจี๊ดๆก่อนหน้านี้จากโอซาแวงนะคะที่พูดตอนไลฟ์กับทางด้านเดย์ไทเทเนียมค่ะมีการพูดถึงใครบางคนฟังแล้วเนี่ยโอ้โหสะเทือนไปถึงตับไตไส้พุงค่ะบอกว่า คุณจะมีเงินหรือไม่มีไม่มีความหมายเลย ถ้าไม่มีเงินคุณสามารถพูดได้เลยด้วยความจริงใจไม่ต้องเสแสร้ง ถ้าคุณคิดว่าเรื่องเงินหรือเรื่องความรวยคุณคิดผิดแล้ว จริงๆแล้วพวกเรามีแต่ความจริงใจให้กัน ถ้าเกิดคุณเป็นคนมีชื่อเสียง คุณควรมีความรับผิดชอบในสังคมที่เขา support คุณ คุณต้องพูดความจริงกับเขา ไม่ว่าคุณจะมีเงินหรือไม่มีเงิน คุณต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคม